เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำเสียงสองก่อน
โหสุดยอดเลย
<coughs> โอเคฮะก็กลับไอ้
งานไปสัตว์
<laughs> โอเคฮะก็กลับสวัสดีทุกคนอีกครั้งด้วยนะฮะอยู่กับผมมัดมีคุงกระผองเพื่อนนะฮะซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม Holo Error ใช่ไหมชัดอันนี้คือเกมของไอ้ชัดนะอยู่กันไม่ได้ฮัลโหลไอ้เหี้ย
เออเออ
เออเล่นซื้อมาเท่าไหร่เพื่อน
สองร้อยสี่สิบเอ็ดบาท
สองร้อยเตียดซึ่งในดิสเรามีกี่คนเลยเนี่ยสี่คนอยู่ด้วยกัน ปะเล่นเลย
ดูเพื่อนเล่นดีกว่าสนุก
เอ่อคนที่จะแปลก็คือไอ้ชัดนะ
อ่ะ
เออแล้วก็จะไปผิดด้วย
นี่อะปุ่มที่เราไอ้เหี้ยกลุ่มที่เราควรกดก็คือ
เน้น
อี เอสซี
คาเมล่าเมาส์
เว้ย เอ่อ Q คืออะไรประช่างมันปะเรา E ไปเลยเว้ย
เดี๋ยวมึง
เอ็กซ์เมนไง
ไม่ไม่สน
มึงไม่อ่านก่อนนะ
ไม่อ่านไม่อ่าน
ไม่อ่านเลยว่ามันจะไว้ทำอะไรบ้าง
ไม่ไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่จำเป็น
โอ้ณเมือง โอ้อ่านไม่ทันโอ้
อ่านไม่
โอ้ยาวยาวไปยาวไป
หนึ่งในสหายที่อะไรวะเนี่ย
เอาเป็นว่ามึงสรุปมาดิมันคือยังไงในเรื่อง
มึงเรียกชีวิตคอมโอ้โคตรกระตก
โอเค
อ่าคือสรุปง่ายๆคือมันมีตำนานอยู่ที่เมืองเนี้ยแล้วคือปู่มันหายตัวไป
มึงอาโอกามิอ่ะ
อ่า
แกหายตัว
เออ
คือพวกเราอะต้อง
ไปนะครับ
แค่นี้
เป็นคนรวบรวมข้อมูลจากปู่ หาปู่
โอเคไอ้เหี้ยลายเด้ง
ไม่เชี่ยผู้หญิงโทรหายสัส
เรียบไปเรียบไป
ไอ้บิวแม่งตกใจหลายเด้ง
เรียบปิดเรียบปิด โอเคมา
อะไรวะมือถือเหรอ
ไอ้เกมมันภาพสวยอยู่นะเนี่ย
มันอาจจะเป็นปืนก็ได้ไม่ใช่มือถือหรอก
เฮ้ยใช้ได้ หยุดโอ้
เหมือน Home Sweet Home เลย
โหเมาส์เร็วมากขอ
เฮ้ยน่าสน
เฮ้ยเกม
อนุญาตปรับเมาส์แป๊บหนึ่งแม่งเร็วเกินไป เอาสัก
เฮ้ยเกมมันภาพสวย
มึงดู setting ดิ
ประมาณ
อยู่นะเว้ย
เฮ้ยใช้ได้นะไม่แย่ไม่แย่
เฮ้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์กูปรับจริงจังมาเนี่ย เหมือนเดิมเลยวะ
บิวถ้ามึงหันเร็วมึงจะหนีผีเร็วนะเว้ย
สุดเลยวะไอ้เหี้ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยตะเกียวโอเค กราฟิกเรา medium ก็พอแล้วเผื่อเผื่อมันมีอะไรสักอย่างเผื่อมันโหลดผีไง
มีเดียมที่สูงมาเพื่อน
เรากดกดกดอะไรเก็บของวะ
โอ้ยเทียบคามุกกูแบบไรเรื่อยใหญ่มากไอ้สัส
ของตึกร้าง
ไปได้ยัง
ไอ้บิว
ที่
ไม่ต้องอ่านไอ้ตัด
มึงไม่สรุปอะไรเลยมึงเหมือนมึงแล้วมึงจะรู้เรื่องอะไรไหมล่ะไอ้เหี้ย
ไม่ไม่สรุปเลยไอ้เหี้ย กูไม่อยากฟังแปลกูไม่แปลอะไรทั้งสิ้น
เฮ้ยเขาอุตส่าห์สร้างเกมให้มึงเล่นเพื่อน
แล้วกูจะปลอก ใครคอวะอะโหล
ลองลองลองส่องดูดิ
ส่งไม่ได้เปล่าวะ
ส่องได้ดิมันทำไม้ส่อง
อุ้ย
กูเตรียมเอาหูฟังออกข้างหนึ่งก่อน อะไร
ไอ้เหี้ยบิวอย่าป๊อดดิพวกกูใส่หู
เออ
ไอ้บิวโคตรกระจอกอ่ะไอ้บิว
ฟังทั้งสองข้าง
ก็มีเหี้ยอะไร
มึงแม่งพุซซี่ว่ะ
เหรอ
อ้าวประตูเปิดเฉย
ฮะ
อุ้ย
อ้าว เมื่อกี้เปิดประตูเองหรือประตูมันเปิดเอง
บิว
ประตูเปิดเอง
ประตูมันเปิดเอง
อ้าวงั้นบิวมึงก็เปิดเข้าไปเลย
ไอ้เหี้ยอย่า cutscene ดิกูปิดตาละ
แค่ห้องน้ำเพื่อน
กูปิดตาละ
เออ
ตาทำไมวะไอดอลสุดน่า
กูปิดตา
เออ
รักเลยนะ
ไอดอลมึงนะเว้ยเพื่อน
ไม่มีอีเอ็นไม่ใช่ไอดอลกู
ประเด็นคือเอาจริงนะ ประเด็นคือตอนเนี้ย
โมชิโมะอ้าวกูกูกูคุยไม่ได้หันหลังไปว่าเจอไหม
<laughs> โมชิโมก
ฮึ
ไม่เจอ
ไม่เจอ
อ้าวไม่เจอ เหี้ย
เขามาเคาะห้องวิวไปดูดิใครมาเคาะห้องมึง
ไปดูดิไปดูดิ
เยโย
เออ
ไปดูดิบิว
อ่าเดี๋ยว
เกมมันบังคับให้ดูมึงก็ไปดูดูดิ
ว่ามันไม่ดูมันมัน
เออ
อ๋อกด
ไปรษณีย์มาส่งของเปล่า
อันนี้อะไรเนี่ย
โอ้มึงอะ
เนี่ยบางคนมาอะไร
ไม่อ่านแล้วไอ้เหี้ย
เอาไม่อ่าน
อ้าว
ปิดตาปิดตาอุ้ย
ด้วย
ฉันรู้สึก
อะไรอ่ะ แค่นี้เองไง
เฮ้ยไอ้ไข่เหรอเมื่อกี้เนี่ย
เบแล้วกูอ่ะอ้าว
กูตัวเล็กเท่านั้นนะ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย Home Sweet Home ออกมาเร็วจัง
ออกมาแล้ว
อ่ะวิวออกใจไหนมึงออกมาแล้วเนี่ย ไปเราต้องอยู่ในที่แสงสว่าง
โอ้โอ้กระตุกโหลดผีโหลดผี <laughs> นี่อะโหลดผีแล้วโหลดผีกูไม่กลัว
เอ้ามันวิ่งไม่ได้เหรอเอ้ามันวิ่งไม่ได้เหรอ
วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้มึงว่าหันหลังมันจะเจออะไรไหม
โอ้ กลัวอนิเมะโกสุดน่ารักได้ไงวะ
ไม่เจอ เออแต่เมื่อกี้ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยเกมเกมที่มึงทำมาอย่างเงี้ยมึงบอกสุดน่ารักก็ไม่ได้ไหม
อืม
อะไรอะแสงกระสือ
อันนี้มันเหมือนอยู่ในเราเล่นเด demo
เออเหมือนอยู่ใน demo เลยเว้ย
เราต้องข้ามตัวนี้ไปก่อนแล้วเราจะเข้าเกม
มันเหมือนไอ้ Home Sweet Home อ่ะไอ้
จริง
ใช่
เหี้ยก็เหมือน Home Sweet Home อยู่
ตอนนี้เราอยู่ในโรงเรียนใช่ไหม
อืมโรงเรียนของเราน่าอยู่
ไม่อยากอยู่ไอ้
คุณครูแสนดี
มันต้อง
ได้ยิน
ไอ้มึงไม่
มีมันต้อง
เสียงอะไรวะ
ค่อยด่า
มีอะไรให้ใส่กู ไอ้เกมมันอันนี้ไงกูเปิดเสียงดังไม่ได้โทษที
ไม่มีหรอกเกมมันเล่นจิตวิทยากับมึง
เออเนี่ยถ้ามึงพวกมึง
เออ
exit ออกไปก็จบแล้ววิว
แห่แล้ว ปิดตา
เออ
อย่างอะ
ถามจริงนะเกมนี้มันมันมีผีจริงวะเหี้ยไม่งมีแต่ทางเดินนี่ไอ้เหี้ย
แค่นี้
เฮ้ย
บงกฎ simulator
ป่าเนี่ยคนกลัวผีเนี่ยหลอน
นี่ไงเขาเรียกว่าเขาสร้างแรงกดดันไงก่อน
เออ
จริง
เจอจริงอะถ้าเจอบ่อยๆก็ไม่น่ากลัวป่ะ
นี่กู
เออไอ้เหี้ยคนเหี้ยเล่นเล่นเกมผีจนชินนะไอ้สัตว์
มึงก็เหมือนมึงไงไอ้ชาร์จมึงก็เริ่มไม่กลัวผีแล้วดิ มึงอ่ะไอ้ชาร์จอะไม่ค่อยกลัวหรอกไอ้เหี้ยเนี่ย
อืม
เออได้ยินได้ยินเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียง
เฮ้ยต้องบอกว่าหนังผีดิไอ้เหี้ยเนี่ย
หนังผีเกมผีก็ไม่เล่น
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
หนังผีไม่น่ากลัวหรอกไอ้เหี้ยที่กูกลัวคือไอ้หนังพวกไอ้คนที่ฆ่ากันมากกว่าไอ้พวกแม่ง
เล่นไม่กลัวหรอก อุ้ย
จะอ้วกไอ้เหี้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้บิวโซล่าไปหาโซล่า
ใครอ่ะ ใช่โซล่าเหรอไม่ใช่มันเหมือนไม่ใช่โซ
ไปหาโซล่าเร็ว
ใช่
ล่าเลยเว้ย
ใช่ผมสีเขียวเลย
กูว่าแห่แน่เลยเหี้ยเอาหูฟังออกข้างหนึ่งก่อน
แค่อะไรล่ะกู
โซ
เฮ้ยบิ
ตาม
ล่า
ว
ไม่ใช่ไอสัตว์ไม่ใช่โซล่า
ตามโซล่ามานานไปนั่นน่ะโซล่า
ไม่ใช่โซล่าไอสัตว์
นั่นน่ะโซล่า
โซ
โซล่า
โซล่าไอ้สัตว์สมศรีเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่
สมศรี ไปดิบิว
โซล่ามึงไม่บิดเบี้ยว
จีจีจี
ไอ้บิวมึงเชื่อกูถ้ามึงหันหลังมึงจะซวย
ไอ้เหี้ยกูว่าทำไมกูรู้สึกว่าหันหลังแล้วกูจะรอดวะ
มันเอาให้เดินหน้าอย่างเดียว
ไม่บิวเราต้องหามหาแสงสว่างไหมมึงก็ลองเดินย้อน
อืมเราต้องไปตาม
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกูได้ยินเสียงเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
กูไม่ได้ยินอะไรเลยบิวพวกมึงมึง
กูไม่
โทษทีโทษที
มึงไม่ได้ไลฟ์ในเกม
ได้ยินได้ยินเมื่อกี้กูได้ยินได้ยิน
ไม่ได้ยินอะไรเลยนะหูมึงดีจังวะ
ได้ยินเสียงแห่กูได้ยินเสียงแห่ๆอะไรอย่างของผู้หญิงอะเบา
ไอ้เหี้ยกูรอเสียงฉันไอ้สัตว์กูอย่าหัวเราะดิไอ้เหี้ย
ๆไม่ถามจริงอะโรงเรียนไม่มีกี่ชั้นไปที่โรงเรียนญี่ปุ่นเนี่ย
หลายอยู่นะแห่กูปิดตามัน
เปิดอีกแล้ว เอ้า
ไม่มีเพื่อน
กลับมาทางเดิม
รูปเดิม เฮ้ยกูได้ยินเสียงใครเต็มเลย
cutscene เหรอ อ๋อไอ้เหี้ยไอ้กูรู้ว่า cutscene
เฮ้ยได้ได้ยินเสียงคนได้ยินได้ยินเสียงไอดอลเฮ้ยอะไรอะ
ฐานะ
เกน่า
อานะ
คานา
ฐานะ
อานะไม่ใช่เหรอเขียนอาอะไร
เอาว่า เอาเอาว่าข้างหน้า
เขียนได้
พวก
ตอน
เหรอ
เหี้ยเลย
มึงติดเกนชินมากเกินไป
นี้ ตอน
เฮ้ยเขาพูดว่าอะไรวะ
เออฉัน
อ๋อ
คานาเดะ
คืออามาอามาโนะ
น่าจะคานาตะปะ
เออคาราตะปะ
นาเดะ
คาคา
คานาเดะ
ได้ยินเสียงในห้อง
นาเดะ
เรา
ซัง
อุ้ย
มาพูดเรื่องนี้กันวันนี้
เนี่ยคานาตะ เฮ้ยแต่ว่าทำไมมันมืดหมดเลย
คา
อ๋อจะพูดเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับน่ากลัวเซอร์ราวในของโรงเรียน
อ้าว
high school นี้
เนี่ยเขากำลังเล่าเนี่ย
เฮ้ย
โคตรน่ากลัวเลย
อัสแกรี่
นะ
อูวู
เรื่องราวจะเริ่มต้นขึ้น
เรื่องราวมันเริ่มกับพอดีผม ถ้ากูยังได้ยินเสียงอยู่วะ
ไม่ใช่เอเบนเทน
รอก่อน
รอก่อนนะเว้ยฉันต้องการฉันต้องการที่จะฆ่าไอ้ไผ่
เฮ้ยกลับไปฟังกลับไปฟังก่อนกลับไปฟังก่อน
เฮ้ยฟังก่อนไอ้บิวอย่าเพิ่ง
กูว่า story มันก็ขึ้นให้รัวๆป่ะวะ
ฉันว่าฉันข้าม
ไม่ขึ้น
อ๋อเคยเลยเหรอ
ข้าม story ดีกว่า แล้วก็
ฮิฮิ
อี
ไม่ได้ยินหรอก
เอ๊ะมาเลยไม่กลัวผีนะ ออกเกมเลย
<chuckles> อ่าอ่านไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
มึงจะหันหลังไว้ทำไมกูเห็นไอ้บิวแม่งทุกทุกกะทุกเดินหนึ่งวิต้องหันหลังไปเช็คก่อน
ทุกอย่างต้องมีการเช็คป้ายสัตว์
เฮ้ย ดูดูดูเออถ่ายอะไรอ่ะ
ไอ้บิวดูดิในห้องมันคืออะไรในห้องมันคืออะไร
บอกตามตรงไม่ได้ไม่ได้เอกอังกฤษ
เราไม่เข้าไปอะบิว
โอ้ประตูเปิดอย่างนี้
เฮ้ยเขาให้เข้าไปอ่ะ
อ่ะเดินไปข้างหน้าก่อนบิวเดินเดินไปข้างหน้าถ้าเดินไปข้างหน้าไปแล้วมันมีอะไรไล่มันกลับมา
เข้าไปดิเข้าไป เออจริงจังวะเนี่ย อุ้ย
อะไร
ผู้คนตกไปตรงนี้
โอเคเรา
แค่ล้อเล่นนะ
เอารูปเหรอโอ้รูป
อุ้ย เฮ้ย เมนฉัน เมนฉัน
ไหนคนไหน
คนคนไหนเหรอ
คนกลาง
คนยาง
คนโหหูขาวอ่ะ
เอ้ย โอเคคือเรามีรูป
ว่าเราเก็บไม่ได้
เฮ้ยมึงรู้ว่าดอกดอกไม้เนี่ยมันจะสื่อถึงความตายแล้วเว้ย
เอ้ย อาจจะเป็นอีกดอกก็ได้
อ่าได้ไฟฉาย ได้ไฟฉายหนึ่ง อี เอ
เฮ้ย เสียงอะไร เสียงคานาตะเหรอ
น่าจะใช่
อุ้ย เปิดเพลงด้วย อาซาโคโค่
เชื่อดิไอ้เหี้ยกูกลัวทุกอย่าง
ประเด็นคือกูมองใน stream มันแหลกมากเลยบิว
เหี้ยว่ะแล้วออกไปไงอ่ะ
<laughs> มันก็เลยไม่ได้
เออสำหรับวันนี้พวกเรามีแขกรับเชิญพิเศษ ได้โปรดแนะนำตัวของเธอด้วย ฉันอามาโนะคานาเดะ
พอก้าเหรอ
มีฮอกกายเหรอ
จาก คลาสเดียวกับคานะซัง
พอก้า ไม่อันนี้ ก็น่าจะคนในรูปนะ
พวกเราจะมาพูดเกี่ยวกับวันนี้ อุ้ยปอเก้ามีรามี่เหรอ
อืม
ไม่อ่านแล้วเนี่ย <chuckles>
ดูดูอย่างเดียวแค่เงาแค่เงาเราก็ปลื้มแล้ว
โอ้ น่ากลัว เห็นแล้ว
กูจะกลัวหรือกูจะดีใจดีวะจัด
มันเป็นเรื่องราวเอเรียนตาลาน
โอ้โอ้โอ้สันสันสัน เฮียเหมือนหินเลื่อนเลย
บ้า ต้องไปดูนี่ด้วยไหมเนี่ยเออโซระจัง
อันนี้น่าจะโซระป่ะ
โซระจัง เข้าไปหาดิ เข้าไปหาโซระจัง
อ่าโอเค ทำไมกูต้องเดินไปหาเด้อทั้งที่กูเดินหนีได้
โซระจังด้วย
คงไม่แห่ใส่เราใช่ไหม โซลาเซมไปเนี่ย
โซระไม่ โซระ โซระใน Hololive ก็รู้เป็นไงอยู่ ถ้า ถ้าได้ดูแอนิเมชัน <chuckles>
<laughs> โอเค
เขาให้เดินทางนี้เหรอ
ไม่มันมีอะไรตกได้
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
โอ้ ทุกคนตาย
ทุกคนตายเว้ย
นี่มันความผิด ทั้งหมดเลย เออ ฉันต้องไปเก็บมันอะไร going to them all ไปหาพวกเขาอ่ะทั้งหมด
อืม
อืม แต่ก็ไม่อ่านเรื่อง
อาจจะใช่ก็ได้
ลองสำรวจห้องเรียนดูดิเปียมีมันต้อง
อยู่ดี
มันเข้ามาได้มัน
เราว่าห้องเรียนมันน่าจะเป็น Easter egg
มันน่าจะเข้าไปได้
น่าจะมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างมั่งกูว่า
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้สั่นสั่นสั่น
อีอีซันซัน
ลองดูข้างหลังก่อนบิว
สิบสัตว์ซีด ไม่มีเลยเนี่ย
เห็นชอบช่อง
ไม่มี กูว่ามันอยู่บนหัวมึงอะบ่าไฟไหม้บ่ายถล่มมา
ไฟไหม้เหรอ ไฟไหม้
Earthquake Earthquake บิว Earthquake
เควก <laughs> สั่นสะเทือน
มึง บิวซ้ายมีแน่นอนบิวเชื่อกู
อุ้ย The Forest
<laughs> Welcome to ป่า
ไปเลยบิว
มึงเข้าใจเขาว่าเพลงมันบิ้วอะ
อ๋อ
กูไม่กูไม่
เพลงมัน
เฮ้ยเฮ้ย
ได้เสียงเพลงเลยนะ
ประตูไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อู้แล้วเพลงก็บิ้วด้วยเนี่ยประตูมันมันไม่มีทางไปแล้วเราต้องไปทางนี้
เอ้ยอะไรวะกูยังไม่เห็นอะไรเลย
มันปิดมึงแล้วมึงมันบังคับ
บิว อาจจะเป็นกำแพงของจริงก็ได้ทะลุไปได้เปล่าแบบ
กำแพงแก้วเจ็ดชั้นนะ
อะอะไรว่ามันคืออะไรว่ามันคืออะไรนะไอ้เหี้ยที่วอลวอลแล้วหนเนี่ย
ทำไมเดินเอียงอะ
อ่าไม่รู้อ่ะมันเป็นหนังปะ
ซีปสันซี ซีป
เอ ซี พี บิว เอ ซีพี Foundation
เออเอส ซี พี
ว่า
เอส ซี พ
ว่าตัวมึงใน
ี
เอส ซี พี
กลัวทุกอย่าง
ไอพีประตูเข้าได้เข้าได้ลองเข้าไป
เอาไม่ได้เอาไม่ได้
ไม่
เข้าเข้าไป
มันตัน
เข้าทำเหี้ยแล้วก็โดนหินทับเลยสัตว์
หลบในก้อนหินดู เข้าไปหลบไง ไม่ตายหรอกเนี่ยมันเข้าไปได้เรามันอ้อมได้ปะเออ
เออมันเข้ามาได้อะ
อุ๊ย อะไร
อะไรอะ
อะไรอะ Sora จัง
เคียจัมเปอร์ ใช่ Sora เหรอวะทรงผมไม่เหมือนเลยทรงผมนางหยิกอะ
มึงไม่เหมือนตรงไหนวะ
ทรงผมหยิก Sora ทรงผมตรงไม่ใช่เหรอ
โอ้เดียว
อาจจะแบบอยากม้วนผมอะ
เออ
มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
เสียงเอฟเฟกต์ดังจัง
ดินถล่มเหรอ
เฮ้ย
บิวมึงวิ่งไปที่ถ้ามึงวิ่งกลับไปยังไงก็มันก็ทำอะไรไม่ได้เพราะมันเร็วขึ้นไงเออมึงเดินถอยหลัง
อะไรอะ เออ เราต้องวิ่งหาไอดอลเรา
เออ
เลยเนี่ยมึง
เฮ้ยอย่าบอกว่าที่ที่เนื้อเรื่องมันบอกว่าทุกคนตายหมดอาจจะเพราะว่าตึกถล่มเพราะแผ่นดินไหวเปล่าวะอาจจะใช่ก็ได้นะ แต่ว่าเราคิดไว้
มีแต่สภาพนี้ตายหมดเหรอกูไม่รู้เรื่องเหี้ยเลย
เนี่ย
โดนโดนเนี่ย
มีกระเป๋า
โดน
ใครอ่ะเนี่ยไม่ใช่ Sora มึง
แล้วเป็นใครอะ
โซลาแล้วจะเป็นไข่ไม่ใช่ Sora
เว้ยดูทรงผมดิ
อาจจะเป็นเปโกล่าร่าง reverse ก็ได้เว้ย แบบ
ดีเวิร์ดไหนวะเป็นโซล่าไม่มีในอันนี้ไหมฮะ
What the fuck เฮ้ย
มีดิมี
มีเสียง
มีเหรอ
ในโฮโลเออร์เลอร์ยังมีเลยในแอนิเมชัน
พูดด้วย โฮเลอร์เลอร์เว้ย
ก็ไม่ชื่อเปโกล่าชื่ออะไรวะ
เสียงอะไร
มัน ทุกคนกำลังแตกตื่นเลยวะ
แล้วที่เสียงซุยเหรอ
อืมใช่ อ่า ว้า
ทางออกอะ
ว กูว่ามัน มันต้อง กู
บุ
เฮ้ย
อะไร
อะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เขามาบอกลาบ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะบิว
เดินหา ซาโยดารา
อะไรอะไรเฮ้ยนี่ใคร
เนี่ยไม่เหมือนโซล่าเลย
ทำไมตาขาวแล้ว
เดินไปดิ เดินไปดิ
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
เด็กเหรอ โรงเรียนนี้เปล่าเนี่ยชุดโรงเรียนเปล่า
กูไม่กล้าเดินไปเลยเฮีย
เดินไปเลย
มันต้องมาจำหน้าก่อนแน่
นิ้วหันหลัง
อ๊ะ กูสั่นไว้ก่อนกูปิดตาแล้วกูสั่น
กูสะดุ้งเลยไอ้
โอ้ยไม่มี
ไว้ก่อน
บิว
jump scare บิว
ไอสัตว์กูสั่นไว้ก่อนเลย
สะดุ้งเลยไอ้บิว
เมื่อกี้
เมื่อกี้ก็จะดูว่ากูกู
กูเนี่ย
กูกูยังกูยัง
คนลุกอะ
กู
ไม่อะไร
ไอ้
คนลุกอยู่คนลุกอยู่
เออแต่เมื่อกี้ตกใจอยู่เฮ้ยอยู่ก็แบบวิ่งมาหา
เหี้ย เหี้ยอะไรเอามากลับกลับมาห้องพักแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยกูอะตกใจเสียงไอ้บิวเว้ย
ฝันร้ายบิวฝันร้าย
แล้วเราหันซ้ายขวาซูมเล่น
อะไรไม่ใช่ไอดอลเหรอเนี่ยนี่ใครอะ
ใครอะยาโกร่างผู้หญิง
เอ้ยนี่นี่ยากูเราเล่นเป็นยากูไหมเหรอ
เหี้ยอะไร เออเราเล่นเป็นยาโกเหรอ
เออยากู ชนชนผีเป็นไอดอล
ใคร แล้วก็เจอผีแกงไงไอ้เหี้ย
เออ
คนแย่โอเค เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ เนี่ยเรากด กด E
นี่อะไรอะ
อืมอันนี้คืออะไรอ่ะเครื่องรางเหรอ
เฮ้ยนี่มิโอเปล่ากำไรมิโอ
มันจะเป็นเครื่องรางปะ เอออาจจะใช่ก็ได้นะ
โอคามิโอ คอมบังเมียว
อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวขออนุญาตดูเช็คของไปเลย
คอมบังเมียว
โอเค
จะไปแล้วเนี่ย
ไม่นะไผ่อย่าเพิ่ง
อยู่ยังเรียนไม่จบเลย
เฮ้ย
กด E ส่องแล้วปิดตา
มึงดูไอ้บิวเล่นคลิปให้จบก่อนเนี่ย
พรุ่งนี้กูต้องทำงานดิเพื่อน
เยี่ยว
เอ้ยทำงานไม่สำคัญไว้สำคัญที่เพื่อนเราจะตายหรือเปล่า
อีกแล้วเหรอ
ทำงานสำคัญเลยสัส
อ่า
แอมชาเมื่อกี้เนี่ย เชี่ย เอส ซี พี กด E ปิดแม่งเลย
เรื่องราวต่อไป
เฮ้ยบิว
ไอ้นี่ไงบิว next chapter แล้วเพื่อน
จบแล้วเหรอ
เปล่า
ยัง
กด
next chapter ไงก็มึงบอกมีมีมีหลาย chapter ไหมอ่ะ
เฮียเมื่อกี้จะเจอเนี่ย
ถามไอ้ชาดิ
กด E ดูแล้วปิดตา
ไม่รู้ อุ๊ย
What
โอเคต่อไปเป็นโรงเรียนนี้ที่มึงต้องไป
ว่าประมาณเนี่ย
ประตูจะเปิดประตูห้องน้ำจะเปิดรอมึงแล้วเพื่อน
ก็คือที่เขาบอกว่ามีสิบเจ็ดคนก็คือสิบเจ็ด chapter ใช่ไหม
ไม่น่าจะใช่นะ
อุ้ยเกินเกินเกิน
มีไม่กี่คนไม่เหรอ
<laughs> ขยันทำเปล่า
นะประตูห้องน้ำเปิดแล้วบิว
แต่ว่านี่มันแปลว่าเจ็ดเจ็ดหรือสิบเจ็ดกูว่าน่าจะเจ็ดมากกว่านะ
โอ้ยฟาดหน้ากูด้วย
อ้าวประตูที่เปิดได้เลยวะแล้วก็ไปโรงเรียนเลยใช่ปะ
อาจจะใช่
อุ้ย
แล้วมันไม่สว่างอีกแล้ว
โอเค เนี่ยบิว
challenge มา เดินไปแบบความมืด
item drop
ใจเย็นใจเย็น คนเรากลัวที่มืดเนี่ย
ใช่ มันเลยคิดไปเองด้วยแม่ผมเป็นคนมองหน้าแล้วมองหลัง เพราะ
เอออุ้ย
เกือบตายเนี่ยตายเนี่ยตายเนี่ย
โหไฟตก อุ้ย
อะไรอะ ฮาจามะเหรอ
เก้าอี้
มีเล่นเหรอ
เออไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ๊ะ คนเดิมนี่
คนเดิมโซล่าไง
ครั้งนี้อาจจะตีลังกาตีลังกาแล้วเอาเก้าอี้ฟาดหัวเราก็ได้เลย
เอ้ามึงก็ตายวันนี้แหละบิว
แบบอาร์ เคโอ
อาร์ เค โอ อ่ะ อ้าว
อุ้ย
กระตุกแล้วกระตุกปุ๊บกูเห็นหน้าดิสเลย
เออ
โอ้มีเลือดด้วย
อุ้ย อุ้ย
อุ้ยเขา
ไอ้บิวลองชีฟดูดิเขาโกหกอะไรเปล่า
นำน้ำนำ เขาเอา
อุ้ยใช้อะไรอ่ะ
ที่ฉาบ
ฉาบ
อะไรเนี่ย
ปูน
ปูนเหรอ
<laughs> ที่ฉาบปูน
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้นี่มันไอ้นั้นไม่หรอ
เออเขาเรียกว่าอะไรเอาไอ้นั่นของศิลปะ
เออของพวกแกะสลักอ่ะ
เออ
ไม่รู้อ่ะรู้จักแต่ฉาบปูนว่ะ
ที่ที่ฉาบปูน
ไม่ฉาบปูนไอ้
มึงก็คิดแต่ดิ
ไอ้
เหี้ย
ไอ้เขาเอาไปแทงหัวใครเปล่ามึงต้องคิดอย่างนี้ดิไม่ใช่ที่ฉับเห็นนั้นที่
เหี้ยก็เหี้ยเลย อืมโอ
ใช่
้
ต้อง
อือ
นี่อ่ะเขา
ยิงใครมันเอาสีแดงมานั่งสาดขยันชิบหาย
เขาฉาบปูน
เขาขยันจัง
เออ
ไม่เขายังทาสีไม่เสร็จไอ้เหี้ยเขาเลยมาทาไว้ก่อน
อ๋อนี่เขาเขาก็เทไว้ก่อนใช่ไหมเขาแบบสาดไว้ก่อน
เออคิดแง่นี้สิไอ้เหี้ย
เขาเทเขาไป
เชื่อไหมถ้าเราเงียบหมดไอ้บิวมันจะกลัวมากอะ
จริงเหรอเอาลองลองดิลองดิลองดิ
ใช่อย่างเงียบไอ้สัตว์จะเงียบไอ้พวก
ลองดิแล้วเงียบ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 
อย่างเงียบอย่างเงียบไม่เอาไม่เอา
บิวมันเชิญชวนให้นายเข้ามา
พลังฟอสแรงว่ะ เฮีย
อ่านหน้าไอ้
ถ้ากูถ้ากูเดิน
เงียบบอกลองเงียบๆ
บิว
เข้าไปเมื่อกี้นะกูตายเลยนะ
เราเราอ่าขอลองลองเงียบๆสักนาทีนึง
ไม่เดินกูรอครบนาทีค่อยเดินได้
อะไรบิวบิวแม่งอะไรเนี่ยมึงก็สำรวจไปดิ
อย่างเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบ
เฮ้ยไม่ไหวลองเงียบลองเงียบสักสอง
ไม่เอาอย่างเงียบไปพวกเคียดิ เอ้ามาได้ไงวะ ไม่เห็นน่ากลัว หยุดเงียบได้ไอ้สัตว์พวกเคีย ออกเกมละบ๊ายบาย
เฮ้ยบิว
เออ ไปไปไปงั้นไป
ไปดีเลย
ไอ้ดิกูว่าโดนต้องโดนไล่กลับมา
ใช่ อ้าว
เห็นไหมมันไปไม่ได้เอาไป
ขอกดอีเนี่ยไปได้ไป
ไปได
ไปได้ว่ะ
ได้ไปได้
้
แล้วก็โดนลากเข้าไป
บุก เฮ้ยเสียง
มีแค่นี้เสียงแปะ
มันแรงแจ๊ะ
มันมืดอ่ะ
เออ เออ
มึงเดินยังเนี่ย
ใช่มันมืดจอกูก็มืดอยู่ตอนเนี้ย
เอา
ไม่มึงเดินยังอ่ะ
อ้าว เอ้ย
โหลดผีโหลด
What
ว่าปั้น
เอ้ย
นี่มันกลางอาณาเขต
เปิดเปิดนี่แล้วเออ
ศาลเจ้าเนี่ย
กลางอาณาเขต
เออ <chuckles> สุคุนะ
นี่คือใครเป็ด
อารังสมซ่อนมาร
<laughs> นี่คนกลางอาณาเขต
คนดูการ์ตูนมากเกินไปเลย
เฮ้ยเหมือนอยู่นะ
อู้สวยจัง
โยชิเทนไค
เฮ้ยมึงเอาเงินนี่ไปหวดมันดิมึงยกไปหวดมันดิ
เนี่ย Sora อันเนี้ย Sora เว้ยเนี่ย
เออนี่ Sora นี่ Sora
จะมายืนทำอะไร
แล้วเขาก็จะคานมาเหมือนกันเปล่า
โซล่าเป็นผู้ใช้นี่เหรอวะ
มีขาน
คุณใส่
เออเราไปดูหน้าเขาด้วย
มึงใส่เวทดิ
กูดูไม่ได้ค้างด้วย
ไอ้บิวมึงจะเปลี่ยนเหรอ
โอ้ขี้บังคับด้วยด้วยว่ะ อ๋อโอ
อุ้ยน่ารัก
เฮ้ย
โอเคโอเคโอเค
ไอ้ทำดีอยู่ สักพักไม่เปลี่ยนไอ้เปลี่ยนเป็นหน้าผีไอ้เหี้ย
กลับไปสักที่พวกเราทั้งหมดจะมีความสุข
เนี่ย
อ๋อ
อืมก็คือ
แค่เนี้ย
ก็คือจบจบดีใช่ไหมแต่แต่ถ้าย้อนกลับไปอ่ะกูว่าน่าจะจบเหี้ย
มันเป็นคำใบ้ น่าจะเป็นคำใบ้ปะ อืมกูตื่นอีกแล้วเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยตื่นตื่นในฝันแล้วก็ตื่นในฝันแล้วก็ตื่นในฝันอีกรอบนึงไอ้สัตว์กูอ้วกแตก
อันอันนั้นเป็นผี Sora เปล่า
เออ
ทำให้น่ากลัวขึ้นไง
ใช่เหรอวะ
เออ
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 อยากเจอผีไซโคไซโคพาธเอาขวานไล่ฟันอย่างนั้นอะ มึงว่าใครอะ
ปวดหัวอีกแล้ว
<laughs> ไมเกรน
ยิ่งกว่าไมเกรนอีกสายหูขนาดนี้เหี้ย
โอ้ เฮ้ย ใครยืนที
นั่นแหละ
เฮ้ยไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ตัวมันเองไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ตัวมันเองนะ
โพส เมื่อกี้เขายืนทีโพสมึงรู้เปล่าไม่จริงอะเราเล่นอ้าว ไปแล้วอะ
เอ้า
ลองไปส่องประตูดิบิวลอง
หายไปแล้ว
กู
ไปส่องประตูดิ
มันส่องได้เลยปะ
เออส่องได้เลยจะได้ดูว่าด่านต่อไปเป็นด่านอะไร chapter next chapter อ่ะส่อง
เงียบอีก
ห่วยไอ้
ทะลุได้
แล้วเหรอ
เหี้ย เอ้ยชัตเตอร์น้อยยังไม่มีอะไรนะโอเค
เปิดประตู
อ้าวอันนี้ถ้าเข้าทางห้องน้ำ
โอ้มีดอกไม้ให้ด้วย
เอา แล้วห้องน้ำอะไรมี
รูปเดิมเหรอหรือรูปใหม่
เฮ้ยไอ้นี่
ไม่รูปเดิมแต่
โอ้
นี่หว่า
ว่า
อันนี้
อ๋อ
บอก
อันอัน
อีก
แล้ว
นี้
แก๊งหนึ่งอีกแก๊ง
โอ้โอ้ใครเอ้ยมี Sora ยืนอยู่หลัง
เฮ้ยโซระโซระติ
หมายความว่าไงวะ Sora ยืนอยู่หลัง
เอ้ยอันนี้เขาเรียกว่าดอกไม้อะไรวะ
อา
ดอกไม้แห่งความคิดถึง่เหรอวะ
ไม่ใช่เฮียมัน
มันดอกไม้จันทร์แถว
ดอกไม้
ดอกไม้
บ้านเราเปล่า
มันเป็นดอกไม้ที่เกี่ยวกับความ
ดอก
อุ้ยโซ
ตายอ่ะ
ดอกไม้
ระหายวิว Sora หายในรูป
เฮ้ย เฮลิคอปเอ้ยไม่ใช่เฮลิคอปเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์ไอ้สัส แน่นอน
เฮ้ย
ใครเคาะ
แปลกๆมากเลย
ไม่ไม่ให้กูส่องก่อนเหรออะโหลเอ้ยที่เดิมปะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
ดอกไม้เปล่าผมว่าคนละที่
โหลดผีอีกแล้ว อ๋อไม่ใช่
อุ้ย
เฮ้ย
ที่เดิมเว้ย
โอจีเทนใคร
โตเกียวกูนี่หว่า
เฮ้ย ใครจับกู
อุ้ยเชี่ยอะไรวะ
ตัวตัวเราเองปะ
ใช่ใช่ตัวตัวเราเอง
กูบอกแล้วเราเป็นผีมันจะแห่แน่นอนมันแห่แน่นอน
ไปวิวเดินกลับไป วิวไม่เดินกลับไปเข้าร่างตัวเองเพื่อน
เฮ้ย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 
งานเงินเดือนสงสัยจะเหนื่อยจัด
ไม่น่ากลัว <laughs> ไม่น่ากลัวเพราะเรารู้อยู่แล้วอะ
เขาทำโมเดลไม่ค่อยน่าเขาทำโมเดลไม่ค่อยสวยไงเขาเลยไม่น่ากลัว
ไม่การฉาก jump scare มันควรจะจำเลยเว้ยไม่ใช่ควรรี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 เวลา
ไม่มึงลองเล่นคนเดียวมึงจะกลัวไอ้สัส
เอออีออมิทิก
อ่านี่อะไรอะ
ออมิทิก
โซระจัง
Sora เก็บออมิทิกได้
เออเจ้าคอมคอมไมในการแข็งจังเลย
ใครมิโกะซังเรียกอะไร
ทำไมท่ามันดูแปลกๆวะ
เขาบอกแล้วเขาทำโมเดลไม่ค่อยสวยไอ้เกมนี้แต่ก็นั่นแหละทำเกมใหม่เนาะ
อืม
หันมาเจอหน้าผี
เจอหน้ากูแปะไว้อยู่เนี่ย
Next
ผี
เออ Visual Free Usual
time we
คราว
อิสระ
choose อะไรวะ
หน้าเราจะเจอ
Ending
จบอีก
ending one นะ
Ending สี่ศูนย์สี่
สี่สี่วอฟฟาว
not found
เอาหมด
โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ Holo Error นะน่ากลัวกันหรือเปล่าครับผม น่ากลัว
มึงมาทำอะไรมาออกไป
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมให้มันด่ากันไปแล้วบ๊ายบาย